สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม Point Blank นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น PB กันนะฮะ เอ้ย ก็เกม Point Blank นั่นแหละนะ ก็หลังจากหลังหรือเปล่า น่าจะใช่หลังนะ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานนะฮะ เราก็ อยากจะมาเล่นใหม่นะ สาเหตุที่ผมไม่เล่นมานานเนี่ยเพราะว่า โปรเยอะนะ <laughs> นั่นแหละนะ โปรเยอะก็เลยเลิกไป สักครู่หนึ่งนะ สักพักหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เราก็ จะมาเล่นกันเลยนะ เล่นแบบเราไม่ได้เล่นมานานก็จะแบบมันจะมาเล่นใหม่นะ ก็อยากไม่รู้ทำอะไรก็อัดไปด้วย เอ้ยก็อัดไปด้วยเลยนะ ที่เราจะเล่นนะ เราจะเล่นเป็นโหมดปืนกลนะฮะ แต่ว่าเราจะใช้อะไรเราก็ไม่รู้นะ เข้าห้องนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะ โอเคนะ ยังไม่กด โอเค ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเรา ดูอะไรนิดนึงนะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ my god PB 100 ปีนะ พอดี PB ยังไม่ถึง100 ปีนะ อันนี้เขามาจากโลกอนาคตนะ นะฮะ สุดยอดเลย 100 ปี นะ เราก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกนะ เราก็เลือกสักห้อง ห้องนี้ก็ได้แหละ เอาหาย เอาอยู่นี่นะ แล้วก็ เลือกปืนเลยนะ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอเทมหมด มีแคนด้วยนะ ไอเทมหมดนะ เราก็ ต้องมาเป็นไก่นะ เราก็เลือกปืนก่อนเลยนะ ปืนที่เราใช้นะ คิดว่าใช้อัคดีกว่านะฮะ แล้วก็ฉายาแน่นอนครับ เราจะใส่อันนี้นะ ฉายานี้นะ อัคจะได้ไม่ดีดนะ ก็วิ่งเร็วด้วยนะ แล้วอีกอย่างนะที่สำคัญก็คือ ใส่ ในเบเล่ อันนี้นะ เบเล่ของมันนะ แล้วก็มีเทมไหน อันนี้นะ 36 อันนะ ใช้แม่งเลยนะ กดสี อะไรดี สีฟ้า สีอะไรดี สีนี้ดีกว่านะ แล้วก็เราใช้อีกอันคืนนี้นะ เกิดเร็วนะ ก็ใช้ไปนะ นานๆเล่นทีก็ ดูของแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ Oh my god คิดเก็บเสียง นี่นะครับ Oh my god AK Submod นี่อะไร โอ้โอ้โอ้ย ปืนเต็มเลยนะฮะ นี่เลยด้วย PP 119 นะ อะไรไบซัน ปืนอะไร เอ้ย พี ไอ้กล้องแบบ P90 สงสัยน่าจะเจ๋งนะ แต่แคสแล้วเหลือ100เดียว อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ my god สวยเปล่า ดูไม่ได้นะ ก็อะไรอีกเนี่ย ช่างมันนะ แล้วก็มาเล่นนะ กดเลย ใครอะไรก็ไม่รู้ กดเลย กดเลยดิ กดดิครับ กด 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 ไม่กดเลยครับ นี่เราพร้อมแล้วนะฮะ แงะ ไม่กด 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 เดี๋ยวเจอเลย เจอ แน่ เจอแล้ว ลองเปลี่ยนหัวหน้าห้องนะ โอเค ไม่กด ไม่กดนะฮะ ไม่กด ไม่กด ถ้านะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเขากดร้องเกินครึ่งห้องนะหัวหน้าห้องจะเด้งมาเลยนะ เด้งกับคนที่แบบว่าโหดๆอะไรอย่างนี้นะมันจะเด้งให้เองเลยนะ โอ้ my god นี่เต็มห้องเลยนะต้องกดทั้งห้องเลยแล้วก็บอกไว้เลยนะบอกว่า กดทั้งห้อง ไม่เอาดีกว่าเราจะได้ ไม่เอาเดี๋ยวเป็นเกียร์นะไม่เอานะ มันนานไปนะเราย้ายห้องดีกว่า ก็นะฮะเรามาห้องอื่นดีกว่านะฮะ โอเค ห้องไหนดีเอาเป็นเดธแมทนะเล่นแบบอย่างอื่น มันคนจะน้อยนะเราก็เลยไม่เอานะอันนี้อะไรเนี่ย ต้องดูด้วยนะอุ้ยไม่น่าไหวนะ อุ้ยไม่ไหวครับ คนน้อยด้วยไม่เอาฮะ เรายิ่งกากๆอยู่นะ เราไม่เก่งจริงนะทำไมไม่ได้เหมือนจะกดเนี่ย เปลี่ยนหลายรอบแล้วนะ อยุธยาแบงค์นะฮะ ทำไมคุณแบงค์เป็นอย่างนี้ คุณแบงค์นิสัยไม่ดีนะฮะ ตัวหมุนติ้วเลยเนี่ย แน่ เอาเปลี่ยนได้นะ นี่เขาเปลี่ยนร่างได้นะ เนี่ยเปลี่ยนร่างได้ ไม่เป็นแล้วฮะไม่เป็นแล้วฮะ เมื่อกี้เอาเป็นแล้วเอาพังแล้ว เอาพังเอาพังนะ เกมติดบั๊กนะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ เอาค้างอย่างเงี้ย กดไปอีกดิ กดไหนกากกากนะ ตูดอะไรอ่ะดูดตดหูยทำได้ไง คิดชื่อไม่ออกใช่ไหมเนี่ยดูดตด พีทนะคะนะ เมื่อไหร่คุณอยุธยาจะกด เขาหรือว่าเขาอาจจะอยากให้เราอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้นะฮะ คุณ ไนท์ไปอยู่นู่นแล้วอะ อุ้ยไนท์นี่น่าจะเก่งนะ เรานี่อะไรเนี่ย ไนท์อยุธยาไม่กดสักที ตูดตูดดูดตดนะโอ้เก่งจริง ดูนะเอ้ยปืนอะไรเนี่ยอ๋อปืนเมื่อกี้นะที่เห็นอยู่ โอเคโอเค อะไรเนี่ย เอ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยโอ้ไม่กดสักทีนะตอนนี้ก็ล่อไปนานแล้วนะ เข้าใจตรงกันนะ นี่สุดยอดนะ 71% ก็ อาจจะเก่งนะ ก็เก่งแหละดูจากการเทพทูแล้วแต่ว่ามีเทพทูแบบกากๆก็มีนะ เก่งๆก็มีนะ นี่อะไรเนี่ยเลือด132หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะฮะแต่อันนี้ดูแล้วเขาเต็มยศก็น่าจะใช่นะ โอเคนะโอเคโอเค กดได้ยัง กดให้หมดโอเคคนนี้เขารู้นะว่ากดทั้งหมดมันอาจจะเด้งได้นะ แต่ว่าก็มีบางคนไม่กดนะฮะ โอ้ยโอ้ยชื่อเฮลไปละ กดเลยครับกดให้มันเด้งเลย โอเค เอาเอ้ยเอาเอ้ย นะฮะเราต้องเรียบร้อยนะ โอเคนะเราต้องบอกรอเด้งนะฮะ รอไปเอ้าแม่งเด้งแล้วกดเลยฮะโอเคนะเข้าเกมแล้วนะกว่าจะได้นะ โอ้ my god นะฮะ โอ้สุดยอดเลย โอ้ยอย่าแกล้งเราสิเราแหลก ไม่ดีนะการใช้เป้านี้นะสำหรับอักนะ เราใช้เป้านี้นะเพื่ออะไรฮะ แต่ก่อนนะเราใช้เป็นเป้าอย่างนี้นะเอากดปุ่มไหนเนี่ย นี่มาถึงในที่หนึ่งเลยนะแต่ก่อนเราจะใช้เป้าแบบนี้นะแต่ว่า ไม่เอานะ มันไม่เอาเดี๋ยวนี้มันไม่ถนัดแล้วเป็นกากเราก็ต้องใช้เป้าเลเซอร์ไปนะ วิอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหยิงอุ้ยสุดยอดนะกดแม็กนะ โอเคแป๊บเดียวนะขึ้นที่หนึ่งนะ อุ้ยน่ากลัว โอเคนะ จากที่เราไม่ได้โอ้ยแหลกแหลกโอ้อย่าเล่นเลยอย่างนี้ แหลกเกินนะ เดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หายนะ แต่ต้องไปเรื่อยก่อนนะ ไม่เล่นมันก็ไม่หายอุ๊ยอะไรบินมา ไม่รู้จักไก่ในตำนานซะแล้วตายเลยนะ ยศก็เกือบเยอะสุดนะ แต่ไปเป็นไก่ให้เขาฮะ <laughs> เราเป็นไก่นะเข้าใจเฮ้ย ตกไปแล้วโอ้ยหายไปแล้วนะ อะไรมาเคียวทงเคียวแท็ก นี่นะอุ้ยนี่ไก่เก็บปืนนะ หัวแตกหัวแตกหัวแตกโอ้ยหัวแตกนะ หัวแตกหัวแตกซอกเล็กๆสามารถทำให้หัวแตกได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนลั่นนะ หัวแตกดีครับ นี่หัวแตกครับแตกเหมือนกันเลยนะฮะโอเคนะแลกกันแลกไปแลกไปแลกมานะอ๋อ respawn อย่างรวดเร็วนะนะ หัวแตกครับหัวแตก โอ้โอ้เอาอยู่ดีก็ซูมออกโอ้โหมือล้วนนะฮะจากที่ไม่ได้เล่นกันนานนะฮะเราก็อาจจะมีล้วนบ้างนะอย่าโทษนะกาก็อย่างนี้นะโอเคโอเคเราไป จะ เดี๋ยวรู้จักเลย เอ้ยโอ้โหรู้จักเลยนะเฮ้ยไม่ไหวนะเราต้องใช้ปืนในตำนานนะอยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอเคนะ Barrett M882A1 นะ ชื่อถูกป่ะ82A1 นะโอเคชื่อถูกนะเดี๋ยวจะมีคนวิ่งตามนะ หรือเปล่านี่นาย แลกกันไหม นายไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเรา มี Barrett นะนี่หนีดิครับยิงไม่โดนนะใช้ Barrett กระโปกนะอุ้ยสุดยอดนะ เก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้วครับ2ตัวฮะ โอเคนะเรามีปืนดีก็ ปืนดีครอบครองในมือนะสามารถเล่นโหดได้นะ คุณมีปืนดีคุณสามารถโหดได้เลยจะไปตายเลยนะ อุ้ยที่หนึ่งเขาเก่งนะนี่ขึ้นมาทำไมอ่ะ ขึ้นมา เสียงปืนน่ารักดีนะคิดเก็บเสียงนะ สีฟ้านะคิดบลูนะ แหมเขาเดินมาแล้วนะ อุ้ยเข้าหน้าครับ GM เอาไม่ใช่นะกอมนะรีบเก็บปืนไม่ให้นะไม่ให้เก็บนะปืนมีลิขสิทธิ์นะ หาซื้อยากนะต่อคิวไม่ได้นะเราไม่ให้เขาใช้นะใช้อาร์คดีกว่าเกลื่อนเต็มเกมเลยนะ สุดยอดนะ ก็ไปกันเลยนะ โอเคอะไรเนี่ย คุณต้องการอะไรจากสังคมนะ อุ้ยตายโอ้โหไม่รอดนะขึ้นที่หนึ่งได้ไงครับงงนะ โอเคฝั่งเราก็ยศเยอะๆเหมือนกันนะฝั่งนู้นนี่ไก่เต็มเลยนะยศไก่นะแต่ฝีมืออาจจะไม่ไก่นะ ฝีมือเขาเก่งเหมือนกันนะ โอเคนะเราต้องตามไปเลย ตอนนี้ที่ใช้อัดโปรแกรมนะใช้เป็นโปรแกรมแฟบนะจบทีนี่อัดไป10นาทีก็ล่อไปเป็น10กิกเลยนะขี้แตกอะครับเยอะมากเยอะมาก ใช้โปรแกรมแฟบนี่อันตรายนะ โอ้ my god นะโอ้ ตายเลยตอนนี้เกมก็ได้นำไปแล้วนะที่56-44นะตอนนี้เราก็อาจจะชนะได้นะ แอะแหลกนะโอ้โอ้เข้าหัวโอ้ยแหลกแหลกแหลกยิงไม่โดนอุ้ยไม่โดนเข้าหัวไม่โดนเลย ไม่ไหวนะ อ่อนหัดนะ มีความพยายามแต่ยังอ่อนหัดลูกกระสุนเหลือ3นัดนะฮะ โอเคโอเค ไนท์กากนะไนท์ไม่เห็นกากเลย โอเคโอเคเราก็ อายศาสตร์โอ้ my god ศพนั้นโอ้โอ้โอ้ my god ตายเลยเนี่ย คุณโรบินนะ โรบินนกโลอะไรไม่รู้นะ สายลุงนะอู้สายลุงกระเด็นนะไม่กระเด็นนะระเบิดตัวเองนะ รู้เลยว่าหัวแตกนะนั่นไงหัวแตกบอกแล้วบอกแล้วหัวแตก แน่ไม่ได้นะ การที่เรามีปืนบาเลตครอบครองเนี่ยเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะสไนเนี่ยสไนคือเป็นหน่วยซุ่มยิงนะ แล้วเราเนี่ย เป็นหน่วยซุ่มยิงใช่ไหมเราก็ต้องซุ่มนะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเกม Point Blank นะ นี่นะฮะ อะไรมา นี่เนี่ยยิงขี้แตกเลย ไม่โดนนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนลั่นนะอุ้ยมือลั่นนะอุ้ยปืนลั่นนะยังไม่ทันได้กดเลย ไม่ใช่นะอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดน เนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์นะ นักซุ่มยิงโอ้ยไม่ขยับเราเล่นดีๆดีกว่านะ เผื่อเราจะยิงโดนบ้างนะนี่แน่อุ้ยโดนระเบิดตอนอุ้ยขาลอยนะ โอ้โห my god เลย แล้วก็เล่นไปบ่นไปนะเงียบๆชิวๆนะโอเค อีก ไม่กี่ตัวเกมก็จบแล้วนะครับ นี่แน่อันนี้แน่อันนี้แน่นี่แน่อุ้ยปืนตกรีบเก็บเลยนะ บาเลตเรา ไม่กล้าใช้นะ เสียลิขสิทธิ์นะ เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ไปเลยกันแล้ว ดูนะนัดเดียวหัวแตก2 3 4 5 6 7โอ้โหไม่ไหลโดน ไม่โดนสักนัดเลยนะไอ้โดนไปนัดเดียวนะ พอดีมือรวนไปหน่อยนะไม่มานาน นี่ไงยิงระยะไกลหัวแตกครับ นี่ถึงมองไม่เห็นก็ยิงเอ้ายิงหัวแตกจบครับโอ้โหแมตช์นี้นี่เราได้16-12เลยเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรไม่รับ เอ๊ะหรือยังไงดีเอาค่อยเก็บไว้วิเคราะห์ที่หลังดูที่หลังนะว่ายังไงแต่ว่าวันนี้เราก็นะ เป็นไก่นะแล้วก็จะดูว่าเราเป็นไก่ยังไงนะหลังจากไม่เล่นมานานนะ ก็ อาจจะไก่เลยนะ วันนี้นะเราก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วมันก็ เราก็ไม่ได้มานานนะเราก็อาจจะอยากมาเล่นใหม่นะ โอเคมาเล่นใหม่แล้วเราฝีมือกากๆอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่ถูกนะโอเคนะตอนนี้ก็จบแล้วนะวันนี้จบเกมแล้วนะวันนี้ก็ขอจบกับกากๆนะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ